ไม่ได้ไลฟ์แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม เริ่มแล้วนะครับผม
พี่ก็รับลูกค้าปกติเลยครับ
รับลูกค้าปกติแล้วครับ เดี๋ยวผมก็พาชวนคุยไปเรื่อยๆครับ
ก็เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ ตอนนี้ก็ดูบรรยากาศของทางร้านนะครับ สบายๆกับเดี๋ยววันนี้พบกับทีมงาน โตโยต้าบึงสามพันครับ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเคมีภัณฑ์นะครับ ส่วนลดของแถมโปรโมชั่น ตัวรถใหม่ด้วยนะครับ ก็วันนี้มาพบกับร้านกาแฟครับ ที่เราอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ทั้งคนในพื้นที่แล้วก็บริเวณใกล้เคียงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะครับที่ น่าสนใจนะครับ
ตอนนี้9คนดูแล้วครับ
9 คนดู หลวงพ่อคูณจะมาแล้วฮะ ฉันเพลพอดีครับ ไม่ต้องที่ปิดครับใส่ น้ำผึ้ง โอเคแก้วแรกครับ เสร็จแล้ว นี่ครับ ของผม
เนาะ
นี่ครับ ขออนุญาตครับ หอมมากครับหอมมาก ขออนุญาตครับ หอมมากครับหอมมาก สวัสดีคนดูทั้ง11คนครับ
12 คนครับ
14แล้วครับ
14แล้ว
สวัสดีคุณมิกะครับสวัสดีคุณมิกะสวัสดีคุณโชติกานะครับ
ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดหัวใจรัวๆเลยครับผม
ตอนนี้ก็บรรยากาศที่ร้านครับ ลูกค้าก็กำลัง นะครับ เป็นเมนูอะไรครับที่กำลังทำอยู่
ชาเขียวชาเขียว
ชาเขียวนะครับ ชาเขียว
ชาเขียว18คนดูนะครับ สัก20คนดูนะ
ได้ครับ รอสัก20คนดูครับ ฝาก ไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับ
สัก20คนดูครับผม22คนดูแล้ว
22คนดูแล้วครับผม
ก็เริ่มเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้พบกับพวกเรานะครับทีมงานโตโยต้าบึงสามพันนะครับ พบกับผมตีโตโยต้านะครับ
ครับผมเจษ
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว
ไม่มาคนเดียว
มากับพี่เจษฎาพรนะครับ
ครับเจษฎาโตโยต้าครับ
ครับผม
เจษฎาโตโยต้า
วันนี้นะครับเรามาไลฟ์สดนอกสถานที่เนาะ
ใช่ครับ
ก็จะพามาที่ตำบลวังพิกุลนะครับ
ครับ
พอดีน้องๆเขาบอกว่าแถวเนี้ยมีร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟ
ที่มีกรรมวิธีการชงที่แตกต่าง จากร้านกาแฟที่เรา
ร้านกาแฟสดทั่วไป
เคยดื่มที่เราเคยดื่มในเมืองทั่วไป
ครับ นะครับใครที่ชอบดื่มกาแฟนะครับวันนี้ก็สามารถเข้ามารับชมแล้วก็สามารถที่จะมาทดลองนะครับทดลองชิมนะครับได้นะครับที่ตำบลวังพิกุลก็เดี๋ยววันนี้นะครับ
นี่
เดี๋ยวมาพบกับเจ้าของร้านนะครับกันเลยดีกว่านะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ โอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคก็เป็นมุมเล็กๆครับ ชื่อร้านว่า300/1 Slow bar ครับ
300/1 Slow bar
ใช่ครับ ที่นี่ก็ตั้งอยู่บริเวณ ทางเข้าตำบลวังพิกุลนะครับ ซ้ายมือครับ ก่อนถึงตัวตลาดประมาณสัก200 เมตร ใช่ครับ200-300 เมตรครับ ก็ที่ตั้งของร้านก็อาจจะดูลึกลับสักนิดนึง ต้องสังเกตดีๆต้องสังเกตดีๆนะครับ
ต้องสังเกตดีๆต้องสังเกตดีๆ
ต้องสังเกตดีๆ
ทีนี้ 300/1 Slow bar เนี่ยมีที่มาที่ไปแน่นอนนะครับทำไมถึงเป็นชื่อ 300/1 Slow bar ครับผม
300/1เป็นชื่อบ้านเลขที่
อ๋อเป็นชื่อบ้านเลขที่เป็นชื่อบ้าน เลขที่
Slow bar นี่มาจากเครื่องมือพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ Slow bar ก็คือมาจากเครื่องมือนะครับ
อ๋อ อืม
กาแฟแบบนี้เขาเรียกว่ากาแฟแบบอะไรครับผม
Moka pot ค่ะ อันนี้จะ moka
Moka pot นะครับอันเนี้ย
ค่ะใช้ moka pot ในการชง
ก็คือเป็นแก้วใช่ไหมครับ
การกลั่นกาแฟใช่
เป็นแก้ว moka pot นะครับ เป็นแก้วโมกาพอตนะครับ ก็คือนอกเหนือจากกาแฟสดที่ใช้แก้วโมกาพอตในการชงแล้ว มีแบบอื่นอีกไหมครับ
มีกาแฟดริป
อ๋อแบบนี้
แบบนี้แบบนี้ครับแบบนี้
เขาเรียกว่า drip นะครับกาแฟ
กาแฟ
drip นะครับกาแฟ drip นะครับ ก็จะมีในส่วนของขั้นตอนในการชงใช่ไหมครับ จะมีขั้นตอนในการชงเนาะ
ใช่
ถ้ายังไงผมรบกวนสาธิตขั้นตอนในการชงให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ
เริ่มจากโมคาพอตก่อน
เริ่มจากโมกาพอตก่อนเลยครับผม
นี่ครับอันดับแรกต้องหมุน
ใช่ค่ะ
ต้องบดเมล็ดกาแฟก่อน
ใช่ค่ะฝากกดเมล็ดกาแฟไปสักครู่แล้ว
<laughs> ฝากบดเมล็ดกาแฟสักครู่นะครับ นี่ครับก็จะมีการบดครับเมล็ดกาแฟครับก็จะมีช่อง นะครับก็บดให้ช่องใสๆตัวนี้ครับให้ตัวผงกาแฟเต็มช่องด้านล่างนะครับ เราก็จะทำการบดไปเรื่อยๆครับบดไปเรื่อยๆบดไปเรื่อยๆเรียกบดเนาะ เรียกบดแล้วครับบดไปเรื่อยๆครับ
เอาเหรอ ที่บ้านผมเรียก
ขยี้ขยี้
ที่บ้านผมเรียกตำนะ
ตำต้องแบบนี้ครับ
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ อ๋อตำแล้วมันชนกันนะครับ ก็ทางร้าน300/1 Slow bar นะครับก็ไม่ต้องห่วงสำหรับผู้ที่เดินทางเข้ามาครับจุดคัดกรองของทางร้านนะครับก็มี QR code นะครับ ไว้สำหรับสแกนนะครับก่อนที่จะสั่งเครื่องดื่มไว้กลับบ้านเนาะแล้วก็มีส่วนของแอลกอฮอล์หรือเจลล้างมือตรงนี้ครับ ให้ไว้ให้สำหรับลูกค้านะครับได้ฆ่าเชื้อนะครับก่อนใช่ครับใช่
ได้ฆ่าเชื้อด้วยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องของมาตรการเรื่องของป้องกันนะครับ
ใช่ครับ
นอกเหนือจากทางร้านแล้วนะครับก็ ขอประชาสัมพันธ์ในส่วนของโตโยต้าบึงสามพันนิดนึงนะครับ
ครับผม
ของเราเนี่ยเราก็มีมาตรการป้องกันโควิดนะครับ
ใช่ครับ
รถนะครับที่เข้ามารับบริการทุกคันนะครับที่ศูนย์บริการโตโยต้าบึงสามพันของเราอันเนี้ย
ได้ไหมครับ
จะได้รับการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทุกคันนะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับนอกเหนือจากรถที่เข้ารับบริการแล้วนะครับเรายังมีในส่วนของศูนย์บริการโชว์รูมนะครับที่เรามีการพ่นฆ่าเชื้อนะครับทุกวันนะครับพ่นฆ่าเชื้อทุกวัน
ใช่ครับ
ส่วนลูกค้าพนักงานเราก็จะมีการวัดอุณหภูมินะครับล้างมือใส่แมสนะครับแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับอันเนี้ย ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับลูกค้าที่นำรถเข้าศูนย์บริการหรือว่ามาชมรถใหม่นะครับ เรามีมาตรการป้องกันโควิด 100% นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวและนี้ถ้าลูกค้ามีความประสงค์ที่จะนำรถเข้าศูนย์บริการตอนนี้นะครับเราก็มีในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ ทางด้านของศูนย์บริการนะครับนอกเหนือจากศูนย์บริการก็ยังมีในส่วนของพวกอะไหล่ด้วยนะครับอะไหล่
อะไร
ตอนนี้หน้าฝนแล้วเนาะพี่เจษเนาะ
ครับผม
อะไหล่เนี่ยถ้าเป็นในส่วนของพวก ยางปัดน้ำฝนนะครับก็มีส่วนลดให้นะครับมีส่วนลดให้
ใช่ครับ
10% ผ้าเบรกส่วนลดให้ 10% โทษทียางปัดน้ำฝนมีส่วนลดให้ 20%
อ้าว20เลยครับ
ใช่ครับ 20%
โอ้โห
แล้วก็ผ้าเบรกนะครับส่วนลดให้ 10% นะครับแล้วก็ในส่วนของยางนะครับเรามียางด้วยนะ
มียางด้วยไหล
รู้ยังว่ามียาง
รู้ครับรู้
เนาะ
มีทุกคันเลยรถ
อ๋อไม่ใช่หมายถึงว่ายางก็คือลูกค้าที่ใช้งานยางหมดอายุหมดการหมดดอกแล้ว
ในศูนย์อ๋อ ยาง อ๋อ ตอนนี้มียางขายด้วยนะครับ
ใช่เรามียางขายด้วยนะครับก็มี
ไม่ว่าจะเป็นซื้อสดหรือซื้อผ่อน
ได้หมด
ได้หมดอันนี้เงื่อนไขก็มาชมกันนะครับ
ได้หมดนะครับ
เลือกซื้อหรือมีแบบรุ่นยางเอามาให้ทางโชว์รูมเรา
ใช่ใช่สามารถ
สั่งได้นะมาดูได้นะครับ
ที่โชว์รูมเราก็มีตัวอย่างด้วยนะตัวอย่างยางสามารถเข้ามาเลือกได้นะครับ
ได้ครับ ใช่ครับ
ก็มีส่วนลดให้นะครับ ทีนี้
ครับ
ในส่วนของศูนย์บริการเนาะก็ฝากในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิดไปแล้ว
ใช่ครับ
เรื่องของศูนย์บริการอะไรมีส่วนลดให้นะครับ นอกเหนือจากนั้น
ครับ
เฮ้ยพี่เจษอยู่ฝ่ายขายนี่หว่า
ใช่ครับในส่วนของแคมเปญส่วนลดต่างๆนะครับตอนนี้เราก็มี ในส่วนของแคมเปญพิเศษสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เนาะ
เหรอ
ใช่ครับก็
อ๋อ
อันนี้รายละเอียดรุ่นรถรุ่นไหนที่เข้าร่วมบ้างนะครับ ผู้
บุคลากรทางการแพทย์
ครับผม
พวกหมอพยาบาลอะไรพวกนี้เหรอ
ใช่ครับหมอดูไม่ได้นะครับ
เอาหมอดูไม่ได้
หมอดูหมอผีอะไรเงี้ยไม่ได้ครับ
ไม่ได้ได้แค่
นะครับ
แพทย์
ต้องแพทย์
พยาบาล
พยาบาลนะครับ
พนักงานที่ทำงานในโรงพยาบาลใช่ไหม
โรงพยาบาลนะครับหรือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขทั่วไปที่มีตำแหน่ง
อ๋อ
นะครับอันนี้ก็
อันนี้คือโตโยต้าเขาขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ก็เลยมอบสิทธิพิเศษ
ใช่ครับ
สำหรับบุคลากรทางการแพทย์ให้
ใช่
นะครับ
เดี๋ยว
แล้วรุ่นรถอ่ะพี่เจษ
รุ่นรถเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นยาริสเอทีฟนะครับ
รถเก๋งทั่วไปแคมรี่วีออส CHR อัลติสได้หมดเนาะ
รถเก๋งทั่วไป แคมรี่วีออส ได้ทั้งหมด ใช่ครับ
นะครับ
นี่ครับอุ้ยอะไรครับเนี่ย
อ้าวโอ้โหเสร็จพอดีเดือดแล้วเดือดแล้ว
เดือดแล้วเสร็จพอดี อันนี้คือเมนูอะไรนะครับ
เมื่อกี้สั่งอะไร
เมื่อกี้สั่งอะไร
เอาแบบไอ้นี่เลยไม่ใส่อะไรเลยครับ
ไม่ใส่
อ๋อร้อน
แต่ว่า
อะไรเลย
หรือเย็น
ใส่แก้วให้ผมหน่อย
อ๋อ
ครับ
ร้อนเลยเหรอคะ
เอาร้อนเลยครับ
ร้อนเลยครับ
ใช่
มีใครจะสั่งเมนูต่อไปไหมครับจะได้ถ่าย
ไม่ใส่อะไรเลย
ไม่ใส่เลยครับผมชอบกินขมๆครับ
ไม่ใส่เลยครับ ผมอยากกินดิฟ
โอ้ยขอบคุณครับผม
เนาะ
ชอบกินขมๆครับพี่เจษ
โอ้โห ไม่ไหวครับผมขอใส่น้ำผึ้งนิดหน่อยครับ
อ๋อ
อ่ะแล้วก็อย่าลืมครับ ใครที่เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพจ Facebook ของเราด้วยนะครับหรือ Line OA ถ้าพบปะหรือพบเจอพวกเรานะครับเดินทางลงไปในพื้นที่ต่างๆก็ ไม่ต้องห่วงนะครับพวกเรามี แมส <laughs> นะครับแล้วก็ ฉีดพ่นฆ่าเชื้อแล้วเนาะทุกคน <laughs> โอ้โหร้อน ก็สั่งร้อนไหมครับ
ครับ
เอาน้ำแข็งไหมครับ เก็บทรงไว้อยู่ครับเก็บทรงไว้อยู่
ร้อน ร้อนก็ไม่บอก
กาแฟร้อนกาแฟร้อน นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กับเพจ Facebook Toyota เพชรบูรณ์สาขาบึงสามพันนะครับหรือถ้าเป็นไปได้นะครับเนี่ยแฟนพันธุ์แท้ของเราควรจะสแกนแล้วก็แคปหน้าจอส่งมาในไลฟ์สดของเราเราก็จะมีของรางวัลนะครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปมีของรางวัลให้เล็กๆน้อยๆครับสำหรับท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้เรานะครับในเพจ Facebook หรือ Line OA นะครับ นี่ฮะ
เนาะ
อ่ะมาต่อกันครับ
มาต่อ
มาต่อ
อ่ะเมื่อกี้เรา ได้เห็นกรรมวิธีในส่วนของแก้วโมก้าพอตไปแล้ว
อ่าฮะ
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ กาแฟแบบดริปใช่ไหมครับเดี๋ยว
ค่ะ
แบบดริป
ให้น้องเขาทำให้ดูนะครับแบบดริป
ได้ครับแบบ drip แบบ
นะครับ
drip คือต้องเริ่มจากตรงไหนมาครับต้องบด
ใช่ค่ะเหมือนเดิม
เมล็ดกาแฟเหมือนเดิม
บดเหมือนเดิม
บดเหมือนเดิมนะครับบด
มันจะมองเห็นนะคะ
อยากเห็นข้างในครับได้ครับ
ได้ได้ได้
เนี่ยครับ ก็เวลาเราบดแล้วนะครับก็จะมีเมล็ดกาแฟอยู่ทางด้านในครับ นี่ครับด้านใน
หรือว่าจะไปตั้งโต๊ะหน่อยนี้
เห็นไหมฮะ
อ๋อตั้งตรงนี้ครับ
แล้วก็เอานี้ไปด้วย
อ๋อ ดริปใช่ไหมครับ
มองไม่เห็น
ดริปใช่ไหมครับได้ครับ
ได้ได้ได้
เอาโต๊ะนั้น
ทีมงานจัดโต๊ะสีขาวให้หน่อยครับ นี่ครับเราก็ดีเราก็บดไปก่อนเนาะบดไปเรื่อยๆครับ บดไปเรื่อยๆครับบดไปเรื่อยๆ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเพราะว่าจะต้องใช้วางไว้เนาะ
ก็สถานที่ตั้งครับอยู่ที่ 300/1 เลยใช่ไหมครับหมู่ที่เท่าไหร่นะครับ
หมู่ที่ 9
หมู่ที่ 9 ครับตำบลวังพิกุลอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
จังหวัดเพชรบูรณ์
ก่อนเข้าทางเข้าตลาด ร้านก็จะอยู่ทางซ้ายมือครับถ้ามาจากบึงสามพัน
อันนี้ ของพี่เจษนะ
ครับผม ขอบคุณครับ วันนี้เราก็ยานพาหนะที่พาเรามาครับตอบโจทย์ทุกการเดินทางเช่นเคยกับ เจ้า Fortuner ครับ Legender ตัวนี้เครื่องยนต์ 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อครับแล้วก็ Minor ของเราของเจ้าตัว CHR นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น อะไรนะครับ
ปรับปรุง
ใหม่ตอนนี้ก็
ครับ นะครับมี
ตัว Hybrid Premium Safety ครับตอบโจทย์ทุกการใช่ครับตัวปรับปรุงนะครับตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับด้านหลังของเราก็เป็นในส่วนของ
โคล่าคอส
เจ้า All New Corolla Cross นะครับ
ครับ
All New Journey ครับให้ชีวิตคือการเดินทางครับ
ย้อนกลับมาในส่วนของ CHR ของระบบ Toyota Safety ใช่ไหมที่มีการปรับปรุง
ใช่ครับตัวนี้ก็ ใช่ครับ
ของ DRCC Dynamic Radar Cruise Control ครับ ที่ตัวก่อนหน้านี้เป็นแบบ ไม่ใช่เป็นแบบ All Speed เนาะ
ใช่ครับ
Dynamic Radar Cruise Control แต่ตัวนี้ปรับปรุงมาแล้ว เป็นตัวแบบ All Speed ก็คือ
ใช่
ถ้าเราล็อกความเร็วนะครับมันจะเป็น30 องศา Control อันนี้มันจะยกเลิกโดยอัตโนมัติแต่ตัวเนี้ยมันสามารถความเร็วสามารถถึงศูนย์นะครับมันก็จะไม่ยกเลิก
ใช่ใช่ ใช่ครับจนรถหยุดนิ่งเลยใช่ครับ
รถหยุดนิ่งนะครับเพียงแต่ว่าเรา
ใช่
ต้องกระตุ้นนะครับกระตุ้นคันเร่งไอตัว Dynamic Cruise Control มันก็ปกตินะครับอันนี้เป็นตัวปรับปรุงมาใหม่นะครับ
ใช่ครับ ใช่
ก็มีแค่รุ่นเดียว
ใช่ครับเป็นแบบรูฟด้วยครับ
นอก ครับผมนอกเหนือจาก ตัว Toyota Safety Sense แล้ว ก็มีของ สีใช่ไหมครับสีแล้วก็หลังคาตอนนี้ โทนแล้วนะครับตัวทดลองขับตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับสีดำ ใหม่ที่เป็น สีเงินนะสีบอล
เงินใช่ครับ ใช่
ครับ
ไม่แพง
ถ้าใคร สามารถทักเข้ามาทางโตโยต้าบึงสามพันได้ครับ
ใช่ครับหรือ
หรือ
ติดต่อนะครับ
ติดต่อ
บุ๊ก ของ หมายเลขโทรศัพท์เนี่ยก็สามารถติดต่อกับทางพนักงานขายได้นะ
ใช่นอกเหนือจากไอ้
รายละเอียดต่างๆ
เนี้ยเรา
เขามี
เก่า ต้องใช้เงินดาวน์ ส่วนเบี้ยพิเศษนี่มี ก็มีในส่วนของตัวที่เป็นแคปสี่ประตูที่เป็นตัวยกสูงด้วย
ใช่ครับ
หรือที่เขาเรียกว่า Prerunner นะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ครับผมยินดีครับยินดีให้คำปรึกษา
ครับผม นี่ครับท่านที่แล้วนะครับผมยืนหมุนอะไรอยู่นะครับตอนนี้ นี่ครับหันไปดูทาง ซ้ายมือของเรานะครับ ตรงกับร้าน ครับกาแฟ
ตอน
เราก็ต้อง เอาน้ำร้อน ใช่ไหมครับ
ล้างแผ่นกรอง
ล้างแผ่นกรองก่อนนะครับ
ล้างแผ่นกรองก่อน
ใช่
อันนี้คือเราล้างแผ่นกรองแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เทอันนี้ใส่
อ้าวอันนี้ครับ มีค่าบดให้ผมไหมครับเนี่ย ใครที่จะมาที่นี่แล้วใจร้อนจะดื่มเลย ผมทางร้านบอกว่าเรียนเชิญร้านหน้านะครับร้านนี้
ครับผม ครับ
ทำตามฟีลลิ่งเท่านั้น นะครับ ส่วนของกระบวนการ
ดริปกาแฟ
ดริปกาแฟนะครับดริปกาแฟ
ใช่ ค่อยๆเทน้ำร้อนลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับแก้วนี้ต้องเป็นของผมครับผมอยากลองเอามองหน้าเลยครับโอ้โห
ใช่
อันนี้มันจะมีรสชาติหรือความเข้มแตกต่างจาก
ใช่
กรรมวิธีแรก
แล้วแต่เราดริฟด้วยค่ะช่วงเวลาการดริฟถ้าน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้รสชาติที่เรียกว่าไม่เหมือนเดิมสักแก้วเลย
เหรอครับมันก็จะหลากหลายไป
ถ้าสูตรไม่คงที่ ใช่
รสชาติจะเพี้ยนไปเรื่อยๆ
แล้วแต่อารมณ์คนชงพูด
ครับ
ใช่
ง่ายๆแล้วแต่อารมณ์คนชงนะ
จะเพี้ยนไปเรื่อยๆ
จะเพี้ยนไปเรื่อยๆแต่ก็ยังคงความหอมเข้มข้นเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับหอมเข้มข้นเหมือนเดิม
อยู่ที่การ บดกาแฟขนาดบดกาแฟขนาดน้ำร้อนอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ๋อครับ แล้วราคานี้แตกต่างจาก ตุ๊กแก้วโมก้าพอตไหมฮะ
ค่ะ ราคาจะสูงกว่านิดนึง
ใช่เพราะว่าต้องใช้กรรมวิธีหลากหลายแล้วก็ค
ค่ะ
อันนี้แก้วเท่าไหร่ครับ 5 บาทใช่ไหมครับได้ไหม
่อนข้างใช้เวลา ทางร้านขายเท่าไหร่ครับกาแฟดริปแบบนี้
กาแฟดริปร้อน55ค่ะดริปเย็น60
ใช่ครับ ดริปร้อน55ดริปเย็น60บาทนะครับใครที่อยากจะมาลองชิมนะครับบรรยากาศกับ ร้าน Slow bar นะครับก็สามารถเข้ามาแวะชิมนะครับ กาแฟ ทั้งแก้วโมก้าพอตแล้วก็การดริปกาแฟแบบนี้ครับหอมๆนี่ขนาดผมยืนอยู่ตรงนี้ก็ ถ้าคนดูได้กลิ่นด้วยนี่ คงหยุดอารมณ์ไม่อยู่ <laughs> ใช่ไหมฮะ
อันนี้คือ
ตอนนี้พิตตี้แล้วอ๋อไม่ใช่ฮะ
อันนี้ดริปร้อนเนาะ
ดริปร้อนครับดริปร้อน
ถ้าดริปเย็นก็จะประมาณสัก5 โมง6 โมงใช่ไหมครับ
ใช่ 6 โมงเย็นครับ
ใช่ไหม
อ๋อ นี่ครับ
อ๋อไม่ใช่
อันนี้รอให้น้ำจากทางด้านบน
ใช่ค่ะ
ลงไป
ลงไป
ข้างล่าง ใช่ไหมครับ อ๋อพอน้ำลงเสร็จหมดก็เสร็จ
ทานได้
ทานได้ดื่มได้เลย รับหิ้วไหมครับ รับหิ้วไหมครับ
รับหิ้วไหม
เอาใครที่กำลังชมอยู่ สั่งมาได้นะครับ สามารถ
ระหว่างที่รอกาแฟพี่เจษ
ครับ
นอกเหนือจากโตโยต้าบึงสัมพันธ์ของเราจะมีศูนย์บริการแล้วนะครับมีอะไรมีรถใหม่ นะครับของเราก็ยังมีในส่วนของโตโยต้าชัวร์ด้วยนะ
อ๋อโตโยต้าชัวร์ครับ
ใช่ครับโตโยต้าชัวร์ของเราคือรับซื้อนะครับรับซื้อหรือแลกเปลี่ยนนะครับ ใครที่มีรถนะครับใช้งานแล้วอยากจะเปลี่ยนเป็นคันใหม่นะครับก็ของเราก็มีโตโยต้าชัวร์ด้วยครับ ที่ นะ ทีนี้ตอนนี้ เรื่อง แล้วก็ มาตี turn นะครับ ไอ้รถ
ครับ ใช่ครับ
คันที่ใช้แล้วตี turn พอตี turn เสร็จเนี่ยก็ยังเหลือเงินกลับบ้านด้วยนะพี่เจษนะ
ครับผมก็
ก็เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ที่ ใครต้องการ ที่จะนำเงินไปลงทุนต่อนะครับหรือไปประกอบอาชีพต่อก็สามารถนำรถที่ใช้อยู่นะครับมาแลกเป็นรถใหม่ได้เนาะ
ใช่ครับ ครับผม
ก็จะได้มีเงินเอาไปลงทุนต่อนะครับอันนี้ฝากไว้
ครับผม ครับผม
หรือ ถ้าใครยังไม่เข้าใจลูกค้าท่านไหนยังไม่เข้าใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ
ครับผมที่หมายเลข
กับ
056732680 ครับหรือทางเพจโตโยต้าบึงสามพันนะครับติดต่อมาได้หลายช่องทางก็จะ
ใช่ครับ
QR code ที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้าจอนี้นะครับก็สามารถสแกนนะครับเพื่อสอบถามข้อมูลต่างๆได้เลยครับ เนาะ
พี่เจษ มีน้องคนหนึ่งเขาถามมา
ว่า
เขามีรถมิตซูแล้วรับซื้อไหมมิตซูเนี่ย
มิตซูบิชิรับซื้อครับมิตซูบิชิ
รับซื้อหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับยกเว้นแอร์เครื่องซักผ้าอะไรเงี้ยเราไม่ได้รับ
อ๋อไม่รับไม่รับ
ของมิตซูไม่รับครับ
ถ้าเป็นรถนะครับรับทุกค่ายรับทุกค่ายนะครับเรารับทุกค่ายไม่ใช่รับเฉพาะแค่โตโยต้าอย่างเดียวนะครับ
รับเป็นรถแล้วครับมิตซู นะครับ ใช่ ครับผม
รับทุกค่ายนะครับ รับทุกค่าย
รับซื้อแล้วก็เอามา turn เป็นรถใหม่
รับ ใช่ใช่ครับวันนี้สะดวกตี
ได้ใช่ครับใช่ครับ
turn เลยไหมครับผม
ใช้โตโยต้าอยู่แล้ว
<laughs>
เอ้ยเอาใช้โตโยต้าอยู่แล้วด้วย
โอเค นี่ครับก็จะเห็นนะครับบรรยากาศก็ โหค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะผมว่า
ร่มรื่นร่มรื่นจริงครับ
ร่มรื่นครับร่มรื่นดีแล้วก็บรรยากาศต้นไม้ของที่บ้านของเจ้าของร้านเนี่ยก็มีอยู่แล้วนะครับก็สร้างความร่มรื่นนะครับสร้างบรรยากาศให้กับคนที่อยากจะมา นี่นะครับก็แนะนำอีกหนึ่ง ครับ
ที่ตำบล
ที่ตำบลวัง
นะครับ ก็วันนี้ ก็ให้ สักนิด
ก็ขออนุญาตฝากร้านนะคะ Slow bar ค่ะอยู่ที่ตำบลวังพิกุล ค่ะจังหวัด
หมายเลขโทรศัพท์ครับ
0617985848 ค่ะ
ก็ ขอบคุณน้องมาก ครับ
ผม
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับก็เดี๋ยววันนี้ทางบริษัทเนี่ย
ครับผม
มีเจลนะครับมามอบให้กับทางร้านด้วยเนาะ
ครับผม โอเคได้
ครับผม
นะคะ รับส่งทาง
ครับผม
ครับสองทางเลยนะครับ โอเค
โอ
นะครับ
ค่ะ
เคครับผม
ท้ายกันด้วยช่วงนี้ครับกับเพจโตโยต้าบึงสามพัน ฝากกดแชร์นะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข 056732680 นะครับ ต่อเข้ามาทางเพจโดยตรงเลยก็ได้ครับสำหรับ LINE OA ของเราก็มีให้สแกนนะครับสามารถหาข้อมูลผลิตภัณฑ์รถยนต์โตโยต้าได้ทุกรุ่นทุกแบบครับท่านที่สนใจนะครับเข้าไปสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ที่โชว์รูมโตโยต้าครับเราเปิดบริการแล้วก็พร้อมนำเสนอข้อมูลผลิตภัณฑ์ให้กับท่าน
ครับผม
ทุกวันครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับ
ไม่มีวันหยุดนะครับ
เนาะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่เจษ โอ้โหมีน้องสะกิดนะ
ว่า
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไงฮะ
ของเรายังมีประกันภัยอีกพี่เจษ
อ๋อมีประกันภัยแล้วครับใครสนใจต่อทะเบียนรถยนต์นะครับก็สามารถทักที่เพจของประกันภัยโตโยต้าบึงสัมพันธ์ได้
ใช่ใช่ ใช่ของเรามีเพจประกันภัยนะครับ
ใช่ครับเพจประกันภัยหรือเพจต่างๆของโตโยต้าบึงสัมพันธ์
ใช่ครับ ครับก็
ทั้งเพจเซลล์ซูเปอร์เซลล์ตอนนี้ก็สอบถามผลิตภัณฑ์ได้ข้อมูลต่าง
ใช่ครับ อ่ะ เดี๋ยวก็มาทบทวนอีกทีหนึ่งในส่วนของโตโยต้าบึงสัมพันธ์ของเรานะครับของเราเนี่ย
ๆครับ
ชื่อเพจโตโยต้าบึงสามพันนะครับ
ครับผม
แล้วก็มีเฟซ
ครับ
ตัวโตโยต้าบึงสัมพันธ์ซูเปอร์เซลนะครับ
ซูเปอร์เซลล์ใช่ครับ
แล้วมีส่วนของเฟซที่เป็นของโตโยต้าบึงสัมพันธ์
ผม
นะครับแล้วก็มีช่องทาง นะครับเบอร์
32680ครับ
ถึง2 นะครับสามารถโทรมาสอบถามได้
2 นะครับ ครับผม
หรือ พนักงานขาย หรือที่ปรึกษาการขาย โทรมาเลย
ครับผม
ถ้า เดินตลาดแล้วเจอก็ทักทายกันได้นะครับ ผมถาม
ได้ใบปลิวพวกเราไปก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ <laughs> ดูรายละเอียดช่วยกันสักนิดนึงนะครับอาจจะช่วยท่านได้ครับ
โอเค นะฮะก็วันนี้น่าจะครบถ้วนแล้ว
<laughs> ครับผม
นะครับก็เดี๋ยวครั้งหน้า มาติดตามกันว่าบึงสามพันโตโยต้าบึงสามพันของเรานะครับจะพาไปที่ไหนกันต่อนะครับ
ครับ ครับผม
ฝากติดตามกันด้วยนะครับวันนี้พวกเราสองคนผมตีโตโยต้าบึงสามพัน
ผมเจษฎาโตโยต้าบึงสัมพันธ์ครับ ครับวันนี้ขอบคุณร้าน ครับสวัสดีครับผม